อืม
กติกาเป็นอย่างนี้ จะมีเวลาให้คนละสิบวินาที
ฮะ
วาดรูป หกสิบนาทีเลยเมื่อกี้เราจะวาด
สิบนาทีโอ้โหคุณกลับให้ผมไม่นอนเลยเหรอ
กะวาดจนเก่ง มีเวลาให้หกสิบวินาที วาดรูปให้เพื่อนทาย ถ้าเราทำไอ้ถ้าเราทำได้รวมกันเกินห้าคะแนนชนะ แต่ถ้าไม่ถึงห้าคะแนนเนี่ยโดนทำโทษ
ได้เลย
โอเคไหม
เออ
ครับผม
อ่ะ เริ่มเลยไหม
ได้เลย
ก็คือหนึ่งคนวาดสองคนทายนะเดี๋ยวผมจะร่วมเข้าไปเล่นเกมกับพวกคุณด้วย
ได้เลย ได้เดี๋ยวผมวาดได้ไหม
อ่า ได้เลยคุณอยากเล่นก่อนนะ
ผมอยากวาด
โอเค มาปากกา
You is here
จะมีโจทย์มาให้นะจ๊ะ โจทย์อยู่ฝั่งนู้น
มา Come on baby
เราต้องอยู่นี่นะ โอเค ห้ามดูฟอส
อ๋อ
ทีวีฝน
อ๋อโอเค
หมวดหมวดเป็นสัตว์
หมวด หมวดเป็นหมวดสัตว์นะจ๊ะ
หมวดสัตว์
อ่ะ
yes
ถ้าพร้อมแล้ว
ฟังนะคือผมวาดอะไรก็ได้ใช่ไหม
รูป ไม่คุณดูสัตว์นะคุณวาดให้ผมทาย
แล้วไหนอะสัตว์อะ
เดี๋ยวเขาจะขึ้นทีวี
ทีวีไหน
นี่ตรงนี้ตรงที่ผี
อ๋อโอ
ตรงที่มีผีออก
โอเคมาแล้วคุณอย่าหันไปนะ
โอเค
โอเค คุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมจ้ะ
คุณพร้อมไหมพร้อมโอเคมา
พร้อมแล้วจับเวลา
แมลงเต่าทอง
เต่า
เต่า
เก่งว่ะโอ๊ยต่อแล้วเออ
เอ่อกระต่าย
แมว
เออได้แล้ว
แมว
แป๊บนึงนะต่อ
เอ่อ อะไรวะ ปลา
เป็ดปักอ่ะ
กระต่าย
เป็ดเป็ด
เป็ด เอ่อ
เป็ดเป็ด
อะไรวะกระต่ายเหรอ ไม่ใช่ อะไรอ่ะ
ช้าง
เออ
ฮะ อ๋อ เออว่ะ เฮ้ย เออเออไอเจมส์วาดเก่งว่ะ
เปลี่ยนปากกา โอเค โอ้โห
มีแพนด้า อะไรอะไรอ่ะ กวาง
เออ โอ้โห เปลี่ยนได้ไหมอะข้าม
หางนกยุงนกยุง
โอ้โห
หมา จิ้งจอก
อ่า
นกคูก
เออ
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงนกคู่อ่ะ ปลาดาว
ปลาดาว
เออ
หุยได้ไปหลายคะแนนอยู่นะหกคะแนน
สัตว์เหมือนเดิมโอเค มา
ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ ช้าง
ไก่
ฮะ คุณรู้ได้ไงว่าแก
วาดเป็นน่องไง
อ๋อ น่อง ไข่อ่า คุณว่าเร็วๆสิ
สเปิร์ม อะไรอะสลาแมนเดอร์
อ่า กิ้งก่า กิ้งไม่
จิ้งจก
โหยากอ่ะ
หมา
หมี
แมว น้ำ แมวน้ำ แมว
โอ้โห โอ้โห
ทำไหนเก่งเก่งก็เอาให้ได้ เอ้ย
นี่นี่เราได้ไปเราได้ไปสามแล้ว
อันนี้ยากอ่ะอันนี้คืออะไรธง
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เบิร์ด นก นกกระจอกเทศ
นก
นกกระรอก
นกเขาแมว นกเงือก
นก นกผม
นก
นกงอก
นกอะไรอ่ะ
นก นกผมยาว
นก นกอินทรี
นก
นกผม
หัว
นกหัวกุ้งหัวจุก
นกกรงหัวจุก
นกกุ้งหัวจุก
นกกุ้งหัวจุก
<laughs> นกหัวขวาน
นกกุ้งหัวจุกมันเล็กอะ
<laughs> นกกรงหัวจุก
ไม่มีอยู่จริงคุณรู้ป่ะเนี่ยนกกุ้งหัวจุกอ่ะ
เอา
นกอะไรนะ
นกกุ้งเสียงนกกุ้งหัวจุกมันเล็กจกวิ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 ก
นกนง
คุณรู้ว่ามีนกนี้อยู่จริงๆรู้ใช่ป่ะ
รู้ครับ
เออผมก็เลยทายไง
ลุก
อ่ะอ่ะอ่ะทายให้ถูกอ่ะ
นกหัวขวาน
ผม
เออ
หันไปดูแล้ว
ผมเห็นแล้วไง
หรือว่าจะเก่ง
อ่ะอย่างนี้ถือว่าโดนทำโทษนะ
อ่ะโฟนได้ไปกี่คะแนน ไอ้โฟนโดนทำโทษสิ
โดนทำโทษนะ
เอาพี่มายังไม่เล่นเลยอ่ะ
ผมไม่ต้องเล่นเล่นกันสองคนผมเป็นตัวช่วย
ไม่เอา เอาเหรอ
เออ
ผมแพ้เหรอ
เออ
เออ
ผมเหรออ่ะเล่นได้
ได้เล่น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 
เออไปเลยแล้วจะไม่ต้องทายที่ถูกนะ
เอ้ย
งอนอะไรอ่ะพร้อมหรือยังครับคุณมาร์คครับ
พร้อมแล้วครับ
มาเราเริ่มกันเลยนะครับ one two three จับเวลา
เป็ด
ยัง
หมู
ยัง
กระต่าย
ถูกต้อง เฮ้ยรีบอะไรอ่ะ งง
ช้างคน
คน ฮะ
ยักษ์
ไอ้เหี้ย
แมวหมา
แมว โดราเอมอนเอ้ยสิงโต
โดเรมอน สิงโต สิงโต
โดราเอมอน
ต้นไม้
ฮะ
กวางเรนเดียร์ ช้าง เสือ
เสือดาว เสือโคร่ง
สิงโต
ม้าลาย
ลา
หมดแล้ว
แพ้แพ้ผมได้น้อยกว่าผมแพ้
หมดคำไม่ได้หมดเวลา
ไม่เกี่ยวแพ้ได้น้อยกว่าผมแพ้
งั้นโดนทำโทษสองคน
หนึ่งสอง
กูกูไม่โดนอะไรอยู่แล้ว
สาม สี่ เออ
อะ
นกกรุงหัวจุก
นกกรงหัวจุกก็ว่าอย่างนี้ไง
นี่ ไอ้บ้า
เออ
วาดไปด้วยแล้วเต้นไปด้วย
เออว่ามันจะว่าอะไรก็ได้ทำไงอะ นกกรุงหัวจุก อ่ะ จบไปเล่นเกม เฮ้ยเจ็บ